เย้ครับที่บ้านเลย ไปแล้ว มาแล้ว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  เนี่ยต้มแล้ว เย้ มาอีกแล้วไอ้ตัวเล็ก หลบแดดหลบฝนนะเนี่ยหลบลมไม่ได้แดดร้อนอ่ะ ซูมใกล้ๆให้ดูครับ นี่เลย นี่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 มาใกล้แล้ว เสียงรถมามันยังเฉยเลย หล่อเลย นี่ครับ ที่อยู่ของเขาแหละไม่ได้รบกวนเราครับ โน่น ไหนละ วิ่งตามป่า ไอ้ตัวเล็กวิ่งมาใกล้คนเลยนะไอ้ตัวเล็กเนี่ย ไม่ได้กลัวเลยนะ นอนอยู่ก็วิ่งมาเลยเอ๊ะ เข้าร่มกับคนน่ะ อืมเข้าใต้แคร่แล้ว หลบร่มอยู่ใต้แคร่แล้ว โน่นโน่นโน่นไปโน่นละ วิ่งหากินอยู่บริเวณบ้านเนี่ยครับ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วจุกตูดเลยจุกตูดเลย
นี่มันอยู่สองตัวนี่ไง
นี่ครับแย่อุ้ยวิ่งไปแล้ว นู่นนู่นนู่น หลายตัวครับ อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ ฝั่งนี้เห็นอีกสองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ วิ่งเข้าป่าไหนไปแล้วมั้ง นู่นครับอีกตัวหนึ่ง เห็นแต่คอ โน่น คอโดอยู่นั่น หลายตัวครับวิ่งอยู่แต่บ้านเนี่ย เราไม่ทำลายเขาครับ จะพาตามดู เรื่องแย่ๆ ตัวหนึ่งอยู่นี่แหละครับ ยี่นี่ วิ่งไปไหนไม่รู้แล้ว เห็นอยู่นี่สองตัว นู่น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 วิ่งแล้วครับ ลงรูไหม ครับลงรูแล้วครับ นู่นตัวหนึ่ง จะไปทันเลย นู่นอีกตัวหนึ่ง ใต้ร่มไม้นู่น สี่ห้าตัวแล้วเห็นอยู่เนี่ย นู่นวิ่งไปแล้ว นี่ครับรูเขา ที่เห็นไหมครับรูแย่ เป็นอีกรูนึงครับ แล้วก็อยู่ตัวไหนก็รูหนึ่ง นี่อีกรูหนึ่ง เยอะครับ อยู่นี่ ครับสี่ห้ารูแล้วนี่รูหนึ่ง หลายตัวเลย นี่อีกรูหนึ่ง รูแย้ครับ นี่รูนี้ก็มีตัว นี่ก็ใช่ครับ นี่ รูแย้บริเวณบ้าน หลายรูเลยครับ เนี่ยสองรูเลยนะรูรูหนึ่งนี่รูหนึ่ง ครับ มีตัวอยู่ครับ ตอนเย็นนี่อุดรูเลย เป็นสัตว์สงวนแล้วครับหาดูยากแล้วทุกวันนี้ ไม่ค่อยมี ให้เห็นครับเด็กรุ่นใหม่ยังหาไม่ได้เลย ไม่รู้จักตัวเลยเนี่ยอีกรูหนึ่ง นี่ มีหลายรูครับแถวเนี้ย นี่รูเขามันอีกรูหนึ่ง อยู่บนเนินบ้านครับเขามาอาศัยอยู่นี่แหละ ใส่พักอยู่เนินบ้านครับหลายปีแล้วไปไหนมาไหนก็ไม่เคยทำลายเลย เคยทำลายเขาครับ นี่ครับสองรูอยู่ในคู่กันเลย เป็นสิบกว่ารูครับอยู่เนี่ย นู่นแหละครับ นอนเล่นอยู่นู่นก็ไปวิ่งเล่นอยู่นู่นแหละครับใต้แคร่นั่น เราหากินตามป่านี่แหละครับ ต้นมะนาวครับออกลูกไม่ดกครับปีนี้ หน้าแล้ง พาหาดูรูแย่ ฝั่งนี้เขาก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ ส่วนมากจะอยู่บนเนินทำบ้านเนี่ย นี่รูนี้ ล่างก็อยู่ครับเนี่ย คนอาจจะไม่เคยเห็นครับ เยอะครับ นี่อีกนี่รูหนึ่ง หลายตัวครับออกหากินนี่แหละหลังบ้านนี่แหละ ตอนเย็นนี่อุดรูทุกรูเลยครับตอนเย็นมาเดินดู นี่ครับหลังบ้าน รกหน่อยครับ ต้นสัก ต้นสักสามต้นครับ อีกต้นหนึ่งอยู่นู่นข้างหลังนู่นแต่ต้นมะพร้าวนี่เอาลงแล้ว สูงแล้วโค่นหัวลม กลับมารอบหน้าก่อนครับ เรื่องของแย่เรื่องแย่แย่เห็นไหมครับสองรูเลย ข้างกันเลย เป็นสิบแล้วครับอยู่เนี่ย สิบกว่ารูสิบกว่าตัวนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยเห็นมัน นี่แหละชอบมาวิ่งเล่นนี่แหละใต้แคร่นี่แหละที่ผมถ่ายเนี่ยอ๋อนู่นวิ่งอยู่นู่น ไหนล่ะตัวใหญ่อะ เราไม่ทำร้ายเขาครับ เขาจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ นี่ก็มะม่วงครับ ร้อนร้อนอากาศร้อน เนี่ยนอนอยู่นี่เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาครับ <coughs> เดินไปก็วิ่งเข้ารูหมด มาอีกแล้วไอ้ตัวเล็ก หลบแดดหลบฝนนะเนี่ยหลบลมมาเลยแดดร้อนอ่ะ ซูมใกล้ๆให้ดูครับ นี่เลย นี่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 มาใกล้แล้ว เสียงรถมามันยังเฉยเลย รอเลย